กินสูตรนี้ทุกวันขาวแน่นอนค่ะ นี่เลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ขาวยินดีให้ด่าเลยค่ะ กินสูตรนี้มามากกว่า สาม ปีค่ะ ตัวนี้เป็นวิตามินซีสูตรใหม่ล่าสุดแล้วก็โคตรเข้มข้นจ้ะ มีรสส้มรสองุ่นรสพีชขาวไวแน่นอนคือกิน สามรสผสมกันไปเลยนะคะรสแรกที่เราใส่ไปนะคะ เป็นรสองุ่นนะคะ สอง ช้อนเนาะแล้วก็อันนี้ค่ะ เป็นรสพีชนะคะ ใส่ไปอีก สอง ช้อนนะคะ พูนๆไปเลยค่ะ นี่นะคะ นี่จ้ะทุกคนมาดูใกล้ๆเลยค่ะ นี่การันตีเลยใครกินสูตรนี้ไม่เห็นผลนี่คือให้ด่าได้เลยค่ะ เพราะว่าของคือกินดีมากแล้วขายดีมากจ้ะทุกคนขายมาเป็นล้านกระปุก หาอ่านรีวิวดูได้เลยตัวนี้ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะ ว่ากินแล้วขาวจริงเมื่อกี้แอบใส่ส้มไปสามช้อนเพราะว่ารสส้มมันหอมหวานอร่อยมากจ้ะทุกคนจ๋าชงกินแบบนี้ทุกวันนะคะ จะบอกว่าอันนี้เป็นสูตรสำหรับคนที่เป็นฝ้าเป็นกระหรือว่าดำกรรมพันธุ์นะ ถ้าใครไม่ได้ดำแรงมาก กินแค่วันละสามถึงสี่ช้อนก็พอแล้วนะคะ แต่อันนี้คือสูตรคนที่ต้องการเห็นผลภายใน สาม วัน เจ็ด วันนะคะ ก็คือกิน หกถึงเจ็ด ช้อนนะคะ อันนี้คือสูตรแบบว่าขาวลืมกรรมพันธุ์เลยนี่นะคะ ทุกคนจ๋าเพาก็จะทำแบบนี้นะคะ เอาไว้กินทุกวันค่ะทุกคนนี่กรอกลงขวดน้ำแบบนี้นะคะ จิบทั้งวันได้เลยค่ะ ทุกคนจ๋ากินแทนน้ำเปล่าไปเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ รสชาติเหมือนน้ำผลไม้ที่สำคัญไม่มีน้ำตาลนะคะ กินแล้วไม่อ้วน การันตีเลยนี่คือสูตรขาวเร่งด่วนใครที่ต้องการผิวขาวแบบผิดมนุษย์ ขาวลืมกรรมพันธุ์ขาวไวกว่าฉีดนะคะ การันตีเลยนี่
โปรโมชั่น หนึ่งร้อย ท่านแรกกลับมาแล้วค่ะ กับ สอง แถม หนึ่ง ได้ สาม กระปุกจาก หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ไม่ขายค่ะ ขาย เก้าร้อยแปดสิบ เท่านั้นค่ะ โปรพาเพื่อนมาหาร สี่ แถม สอง ได้ไปเลย หก กระปุก สองพันเก้าร้อยสี่สิบ ไม่ขายอีกจ้ะ ขาย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เท่านั้นค่ะ โปรสุดคุ้ม หก แถม สาม กินไปเลยครึ่งปีจุกๆ ได้ เก้า กระปุกจาก สี่พันสี่ร้อยสิบ บาท ลดทันที สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองพันสี่ร้อย บาทค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางหรือสะดวกโอนได้หมดนะคะ